สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมตะกรุดพอกครั่งของหลวงพ่ออุ้นแห่งวัดตาลกงนะครับก็คือดอกนี้ นะครับเป็นตะกรุดเพชรชาตรีพอกครั่ง อันนี้เป็น แกนทองแดงนะครับหรือเนื้อทองแดงแล้ววันนี้จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชม ตะกรุดพอกครั่งของหลวงพ่อทองสุขด้วยนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออุ้นท่านนะครับวันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองดอกเป็นตะกรุด เป็นเปรียบเทียบระหว่างตะกรุดพอกครั่งของหลวงพ่ออุ้นกับ หลวงพ่อทองสุขนะครับเดี๋ยวให้ชมในหนังสือก่อน ตะกรุดพอกครั่งของหลวงพ่ออุ้นเนี่ยก็คือรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี สองห้าสี่หก นะครับ ชื่อเต็มก็คือตะกรุดเพชรชาตรีพอกครั่งมีสองเนื้อคือมีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินสร้างเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอกนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงเนี่ย สร้างเพียงสามร้อยห้าสิบเก้าดอก ซึ่งทั้งสองดอกเนี่ยก็ จะมีการตอกโค้ดเรียงเลขนะครับส่วนที่จะให้ชมวันนี้ก็คือดอกที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับเพราะว่าของหลวงพ่อทองสุขก็เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมขนาดก่อนแล้วกันนะครับขนาดเนี่ย ของ ตะกรุดหลวงพ่ออุ้นท่านเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่นิ้ว นะครับ ส่วนตะกรุดของหลวงพ่อทองสุข จะอยู่ประมาณ สี่นิ้ว นิดๆนะครับสี่นิ้วเกือบๆจะสี่นิ้วครึ่งนะครับต่างกันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ชมของ หลวงพ่ออุ้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดพอกครั่งเพชรชาตรีของหลวงพ่ออุ้นนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูทั้งตัว แกนตรงกลางก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็จะมีเชือก ซึ่งเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับของหลวงพ่อทองสุขท่านนะครับ แล้วก็เป็นพอกครั่ง นะครับ ตรงปลาย เห็นไหมฮะ จะเป็นแผ่นทองแดงจาน นะครับแล้วก็ มีเชือกรัด แล้วก็พอกด้วยครั่งคือการที่มีเชือกรัดเนี่ยเพราะว่า จะได้พอเวลา พอกตัวครั่งลงไปแล้วเนี่ยจะได้ติดกับตัวตะกรุดนะครับถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีเชือกก็ จะจะไม่อยู่ครับ นะครับ ส่วน ตะกรุดของหลวงพ่ออุ้นท่านเนี่ยจะมีการตอกโค้ดนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน โค้ดเนี่ยจะตอกทั้งสองทั้งทั้งสองฝั่งนะครับก็คือหัวและท้าย อาจจะดูยากนิดนึงนะครับนี่ฮะ จะตอกออ่าง นะครับก็คือหลวงพ่ออุ้นนะครับแล้วก็ หน้าออ่างก็จะมีตัวเลขซึ่งเป็นเลขไทยนะครับ เป็นตัวเลขเป็น อ่า number ของของตะกรุดแต่ละดอกนะครับ เนี่ยครับข้างใน เนี่ยครับตัวนี้แล้วก็ออ่างนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็เป็นการตอกโค้ดเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นโค้ดยันนะครับ นี่ครับ ก็คือทั้งสองฝั่งจะมีการตอกโค้ด นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเดี๋ยวให้ให้ชม ของหลวงพ่อทองสุขก่อนนะครับอันนี้เป็นตะกรุด พอกครั่งของหลวงพ่อทองสุข นะครับ ก็ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขเนี่ยเป็นหนึ่งใน เก้า เครื่องรางไทยนะครับเดี๋ยวส่องของหลวงพ่อทองสุขให้ชมก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตคือ ในตัว คลั่งเนี่ยจะมีเม็ดสีแดง สีส้มอยู่ นะครับ แล้วก็ คลั่งนี่จะแห้ง เห็นไหมฮะ แห้ง แล้วก็ลักษณะการแตกเนี่ยจะเป็นแตกเลย คล้ายๆกับ รากผักชี นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ เนื้อคลั่งของ หลวงพ่อทองสุขนะครับเดี๋ยวจะให้ชมคลั่งของหลวงพ่ออุ้นนะครับ ก็คือ ด้วยอายุของของตัวคลั่งเนี่ยของหลวงพ่ออุ้นจะใหม่กว่านะครับเห็นไหมฮะ มีมวลสารที่เป็นเม็ด สีส้มสีแดงอยู่ในนี้เหมือนกันแต่ว่า เนื้อคลั่งจะจะดูใหม่กว่า นะครับจะมัน และลักษณะการแตกจะไม่เหมือนกัน นี่ครับ ลักษณะการแตกจะไม่เหมือนกันเนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะการแตก ของหลวงพ่ออุ้นท่านสร้างในปีสองห้าสี่หกนะครับ เนี่ยครับ จะมีความมันกว่าเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สองดอก วางคู่กัน นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆชมจะเห็น ความแห้งเห็นไหมฮะที่แตกแตกต่างกันแล้วก็ลักษณะการแตก จะแตกต่างกันสองรายละเอียดให้ชมนะครับ นี่ครับ ความแห้งและลักษณะการแตกจะจะแตกต่างกัน อันนี้คือของหลวงพ่อทองสุขนะครับ อันนี้ของหลวงพ่ออุ้น นะครับ เดี๋ยวจะให้ ชมที่ปลายนะครับ ให้ชมลักษณะเชือกก่อน เนี่ยครับ ลักษณะเชือกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความเก่ากว่าแล้วก็มีสนิมเขียว ขึ้นที่แผ่นทองแดง ถ้าลักษณะของทองแดงนะครับก็จะ แตกต่างกันเห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูอีกชมอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับ ให้ดูโดยรวมอีกทีนะครับ ให้ ชมรายละเอียดที ครับ ก็ วันนี้เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบตะกรุดพอกครั่งของหลวงพ่ออุ้น กับของหลวงพ่อทองสุข แห่งวัดตโนดหลวงนะครับครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ